เริ่ม ยิงโอ่งครับ เริ่ม ฮึบ ฮึบ ได้แล้ว ฮึบ ได้แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว แข้งเลย บ่ได้แข้งเลย แตกดิ
ไป
เออ
ไปแม่
มาสิล่ะ งัด งัดขึ้น เออ เอา เออ เอา อีก เออ เอา อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
เดี๋ยว เอาแล้ว แม่สิวัน
พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยว บัดนี้เฮ็ดจังซี่บัดนี้ น้องการออก มาบัดนี้ เอาอันมา ไม้มาใส่
โอ้ย ใส่แม่
ไม้มาใส่พี่ ให้มันไปนำไม้ น้องการถอย
ไม้นี่ได้สิ
โอ้ เดี๋ยวเอาไม้ลงเอา
เอาสิไปอยู่ติ
ไป ไปน้ำผม
อู้ อู้ อุ้ย
เอา
เราปวดแขน
เอา
มันไม่ไปนะแม่
ฮะ
แม่เอาไม้ไปงัดโอ่งไว้ มันก็ไม่ได้ไป
มันมาน้ำไม้ไง
อันลุกออก ลาปล่อยมือ ลา เอายัดไม้เข้าไปไหม
เอา
ยัดไปข้างใน
เอา ได้ปะ งัดได้ปะ
ซ้ำ
เออ มันบ่คันได้ขึ้นไม้สิ มันขึ้นไม้มาง่ายดิ
กางไว้สองมือ ออก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แม่ต้องเอาไม้นั้นมาให้หนู เอาไม้นี้มาให้แม่ หลาปล่อยลงเลย หลาบ่ได้ค้ำ หลาจับไว้หยัง ค้ำ มาค้ำทางนี้แม่บัดนี้
ดันออกมา
มาค้ำฝั่งทางนี้
เดี๋ยวไปหนึ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยว เร็วๆ ไม้สิหักก่อน ยับลงมาอีก มันสูงโพด ยับลงมาอีก เออ ยับเข้าไปเรื่อย หนึ่ง สอง สาม งัด
อึ๊บ
ไม่แม่
เอางัดไปทางไหนนี่ งัดไปสิสิ
งัดวันดากให้คุณเหรอ
เอาแม่ว่าสิ ให้นั่งสิเลยไหม
ขนาดละ
เอา
เดี๋ยว
หนึ่ง สอง
เดี๋ยว
เอาปากกาก็ได้
หนึ่ง สอง อึ๊บ สาม อือ บักลายกไม้ขึ้นวันไหม เออ ตามไว้ให้แม่ทีนัด หนึ่ง สอง สาม อืด ตามไว้ อึ๊บ อึ๊บ ตามไว้ อึ๊บ อึ๊บ ได้ไหม ทำอ้วก
ไปทางคุณเนาะ ลงมาทางนี้
ดึงดึง
เอา หักมันออกจากหม่องกัน
ข้าอูแม่
เออ วันหนามันก่อน
ลาค้ำ เอาไม้ค้ำ เอาไม้ค้ำ เร็วๆ ครับ โอเค
โอ้ย ได้แล้วบัดนี้เฮากะ บัดนี้อยู่พุ่นเลยบัดนี้ เอามันได้แล้วไหม
อยู่ไส
ออกจากหม่องแล้วแม่ก็บัดนี้ก็อยู่พุ่นสิเลยตัว
อยู่ทางไหน
ก็อยู่พุ่นแล้วเนาะ อยู่ทางตกไม้แล้วน้องกันพุ่นแล้ว เอาไม้ลง เอาไม้ลง ลง เออ นั่นละ พอแล้ว อยู่เลยบัดนี้อยู่ไว้พุ่น
เนาะ
เนี่ย
โอ้ หนอนมันหนักแม่
มา มา มากันเจ้า
นี่ นี่ เนี่ย ดินขี้ตม
เออ มาอยู่ออกไปก่อนยังล่างยังงัดขึ้น น้องกันอย่าไปอยู่ทางหน้าเด้อ อยู่ไปทางพุ่น
เอาคือเอาไม้ไว้จังซั่นแม่
เออ เอาไม้ไว้หั่นละ มันจังห้องไปได้ เออ มันกล่อง
เก่งมาก ไปยับกล้องก่อน
พอแล้ว
เอา
เดี๋ยว เดี๋ยว
บ่ มันบ่ตกแล้ว แม่
มันบ่ตกค่ะ มันขึ้น
แม่ไปยับกล้องไปพุ่น
จากไม้ ตกจากไม้
อันแล้วก็